สวัสดีครับ คนหลังเขา Channel ครับ นี่มาแกง ที่มาแกง อันนี้ครับ เขาเอิ้นจาวตาลครับ นะครับ บ่แม่นหลอนตาลครับ จาวตาลที่เขาเอาหลอนมันไปขายครับ อ่อน มาแกงครับ ออกรสชาติขมๆ หวานๆ ครับ แกงใส่ไอ้ปลาย่างครับ ใส่ใบย่านาง แกงแบบย้อนลานนะครับ แกงแบบบ้านๆ แบบย้อนลานครับ เดี๋ยวมาหั่น หั่นแล้วก็มาแช่น้ำเกลือครับ มันแล่ เดี๋ยวเอาเกลือมาเทครับ เกลือครับ เกลือ อ้าว บ่ออกครับ ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะครับ พอครับ บ่ให้มันแล่ครับ หั่นครับ ครับ มันยังมีหลอนตาลอยู่นะครับ ต้องรสหวานนะ หลอนตาล มันมีหลอนตาลอยู่ รสชาติที่หวาน อันนี้ขมหน่อย มันนี่ขมปนหวานครับ แกงครับ แกงแซ่บๆ เอาขมหวานๆ ครับ เดี๋ยวรอติดตามตอนหั่นเสร็จนะครับเนาะ แล้วมาแกงนำกันครับ เดี๋ยวใช้เวลาหั่นแป๊บนึงครับ ครับ หั่นเรียบร้อยแล้วครับ ลูกตาลครับ ลูกตาลอ่อน แกง ใส่ผักชีลาวครับ ชีลาว แกะผักเนาครับ หรือชะอม ใส่ปลาดุกย่างสองตัวครับ น้ำยานางครับ เครื่องแกงก็มีหอม กระเทียม พริก ตะไคร้ครับ รอติดตามครับ ตุ๋นไอ้ปลาย่างไหมครับ ตุ๋นปลาย่างไว้ ใส่เครื่องแกงเลยครับ ครับเครื่องแกง บ่ตำละเอียดเลยครับ ตำพอหยาบๆ เครื่องแกงเน้นๆครับ ใส่น้ำล้างครกน้ำยานางครับ เร่งแก๊สเลยครับ อืด เติมน้ำในนางได้เลย น้ำยานางครับ รอให้น้ำเดือดครับ น้ำเดือดแล้วครับ น้ำเดือดเอาตาลลงไปเลยครับ ลูกตาลลงไปเลย เดือดแล้ว เอามาใส่ปลาร้าครับ เดี๋ยวฟองค่อยตักทีหลังครับ กับปลาร้า ปลาร้า ของแซ่บครับแซ่บหลายแซ่บหลาย หอมครับหอมปลาร้า ร้อยครับ เหลือแต่ก้าง เดือดปุดๆๆเลยครับ ปรุงเครื่องครับ มาปรุงเครื่องกัน ใส่รสดีครับผงปรุงรส ครับขาดบ่ได้ของแซ่บของนัว แป้งนัว หรือผงชูรสครับ ใส่หลายแซ่บหลายครับ เบิ่งก่อนครับพร้อมหรือยัง ไว้สักพักครับ ตุ๋นให้มันสุกนิ่งสักพักครับ เดี๋ยวลองชิมมันครับชิมรสชาติเบิ่ง ชิมรสชาติดู แซ่บแซ่บแซ่บ รอให้มันนุ่มอีกแป๊บนึงครับ อาจสิมืดได้ครับแต่ ข้างนอกมันก็สว่างอยู่นะครับแต่ในกล้องมันมืด เปื่อยแล้วครับเอามาใส่ ไอ้ผักชีลาวกับ ชะอมครับ ชีลาวชะอม ใกล้สุกแล้วครับ ครับ น่ากินไหมครับ แกงลูกตาลอ่อนครับ แกงจาวตาล โอ้ยหอมๆแซ่บๆขมอำลำ กับเจียวปลาร้าเนี่ยโอ้ยเข้ากันดีครับพี่น้อง รดน้ำมันหอมโก๊กๆเรากินกันครับพี่น้อง ครับเรียบร้อยแล้วครับเสร็จแล้วครับ รอกิน พร้อมกันครับ